สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่อัปเดตภาพรวมนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ คนที่ทราบเวลาเกิดชัดเจน เช็คลัคนาแล้วอยู่พิจิก รับชมได้เลย ใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดก็ใช้วันเดือนปีเกิดดูตามราศีเกิดได้ค่ะ คนที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่พิจิกก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะคะ ภาพรวมความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกหลังจากนี้จะเป็นเช่นไร ใบแรก Love Call Message of Love Thinking of you มีคนอยากโทรหาคุณ อยากโทรหา อยากพูดคุยด้วย อยากส่งข้อความหาคุณค่ะ Old School Over in your head คนที่คิดมากเรื่องของคุณ กังวลใจเรื่องของคุณ คิดถึงคุณมากๆเลย Grounding ผ่านการทบทวนตัวเองแล้วเรียบร้อยนะคะ ถามใจตัวเองอยู่แล้วหลายครั้งหลายคราหลายหน จน release the past ละทิ้งความคิดสับสนในอดีตได้ มีการเปลี่ยนแปลงตัวตน คนที่ separation กันไป คนที่ห่างหายกันไป หรือคนที่เคยปิดบังซ่อนเร้น คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ หรือคนที่คุณเคยทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจ ในตอนนี้นะคะ เขาคิดมากมากๆเลย ในหัว อยากโทรหาคุณ อยากคุยกับคุณ อยากชวนคุณไปดินเนอร์ ไปออกเดท ไปปาร์ตี้นะคะ ชาวพิจิก ภาพรวมความรักเนี่ย เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีการ grounding มีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง คนที่พลัดพรากกันไปนะ อาจจะเป็นคนที่เขามีความคิดอนุรักษ์นิยมนะคะ มีความ conservative เนาะ หัวโบราณสักนิดหนึ่ง เขาอยากจะคุยด้วยนะคะ อยากคุยกับคุณนะ เรามาดูกันค่ะ ภาพรวมของชาวพิจิกจะเป็นเช่นไร ความรักของคุณ ชาวลัคนาราศีพิจิก ไพ่ใบแรก Six of Wands ชัยชนะ Victory นะคะ คุณเป็นที่รัก คุณเป็นหนึ่งในใจเลยนะคะ คุณเป็นคนที่เขาตั้งใจที่จะใช้ชีวิตด้วย ไพ่หกไม้เท้าเนี่ย คือไพ่ของความสำเร็จนะคะ แล้วก็การแต่งงาน การลงเอย หนึ่งดาบ ความชัดเจนค่ะ ชัดเจนแล้วว่าเป็นคุณ ยังไงก็คือคุณ เป็นคนที่เลือกนะคะ The Magician คนรักของคุณเขาเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด มีไหวพริบ เป็นคนมีวาทศิลป์ดี รู้จักที่จะสื่อสารอย่างดี การขอความรัก ไพ่ Page of Pentacles นะคะ ที่ผ่านมาอาจจะเป็นความรักที่เหมือนจะเพิ่งเริ่มก่อเกิด หรือเพิ่งเกิดได้นิดๆหน่อยๆ เป็นความรู้สึกที่ มีในหัวใจ ค่อยๆอยากจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่เป็นความรักที่หวือหวาอะไรนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้น การแอบซ่อนบางสิ่งบางอย่าง นี่คือไพ่ของอดีตนะ ในอดีตตัวเขาอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกที่มีต่อคุณเอาไว้นะคะ ไม่เปิดเผยออกมา เป็นคนที่คิดมากไง เพราะเป็นคนที่คิดมากแล้วความรักเนี่ยที่ เป็นรักที่เพิ่งจะก่อเกิด อาจจะทำให้เขารู้สึกว่า ไม่อยากจะเปิดตัวเอิกกระเริก ไม่อยากผิดหวังหรือเสียใจ มีในเรื่องของการเงินที่มีปัญหานะคะ ห้าเหรียญ หนึ่งเหรียญ เนี่ยเด็กถือเหรียญกับห้าเหรียญเนี่ยใช่เลยนะ ตัว ของคนรักเนี่ยนะคะ เขามีในเรื่องของวิกฤตทางการเงินนะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังไม่ได้บอกคุณทั้งหมดนะคะ ยังเก็บซ่อนไว้บางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่าเขามีความลับกับคุณ สถานการณ์ที่คลุมเครือไม่แน่นอนไม่ชัดเจน คุณกังวลใจว่าเขาจะเข้ามาหลอกคุณหรือเปล่า คุณกังวลใจว่าคนคนนี้เนี่ยจริงจังกับคุณแท้ๆแล้วไหม แต่สุดท้ายค่ะ หนึ่งเหรียญการเริ่มต้นใหม่ ความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้น ชาวพิจิกคุณกำลังจะได้รับความชัดเจนในความรักนะคะ คุณอาจจะมีการช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินได้นะ เพราะไพ่หนึ่งเหรียญกับไพ่ห้าเหรียญเนี่ย คือแตกต่างกันเลยนะคะ ห้าเหรียญคือความขาดแคลน การเงินที่มีปัญหา หนึ่งเหรียญคือการเริ่มต้นใหม่หรือของชิ้นใหญ่การให้ของขวัญนะคะ คุณอาจจะเป็นความรักที่พึ่งพาอาศัยช่วยเหลือกันและกัน สามไม้เท้าคนไกล รอคอยการติดต่อสื่อสาร รอคอยการเดินทาง รอคอยที่จะได้เดินทางมาหามาพบมาเจอกัน ห้าถ้วยค่ะ มีในเรื่องของความน้อยใจเกิดขึ้นนะ คนรักของคุณนะชาวพิจิก เขาอาจจะมีลักษณะของคนที่มีความน้อยอกน้อยใจ ขี้น้อยใจนะคะ หรือเป็นคนที่จมปลักอยู่กับอดีต หรือแม้กระทั่งตอนนี้เลย เขาน้อยใจคุณนะ เขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอกับคุณนะ ด้วยการเงินที่เขายังมีปัญหาอยู่ สิ่งที่เขายังปิดบังซ่อนไว้เปิดเผยไม่ได้เป็นอุปสรรคในชีวิตนะคะ อาจจะไม่อยากจะถูกดูถูกดูแคลนนะ เขาอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะ เพราะเป็นเรื่องของ emotional นะเนี่ย Five of Cups อารมณ์ล้วนๆเลยนะคะ Six of Wands อยากบอกอะไร ไพ่ของชัยชนะ Victory ความสำเร็จ Six of Wands ค่ะ โอ้ Six of Cups ใช่เลย การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของคนรักเก่า คนรักในอดีต หรือคนที่เคยมีประเด็นมีปัญหากันไปนะคะ Ten of Wands หลังจากที่เขานั้น ทำงานอย่างหนัก ใช้ชีวิตอย่างหนักมากเลย ก่อนที่จะได้มาพบมาเจอคุณนะนะคะ เขาเหมือนกับคนที่ ใช้ชีวิตแบบ แบบบุกป่าฝ่าดงหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินอดทนอยู่กับเรื่องของการงานนะคะ มีในเรื่องของการที่เขาอาจจะไม่ลงรอยกับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากันอย่างเงี้ยนะคะ มีเรื่องขัดใจขัดแย้งกันทำให้สับสนนะคะ แต่ความรู้สึกของคุณทั้งคู่น่ะ เป็นความรู้สึกที่เชื่อมโยงกัน คุณอาจจะยังไม่เคยเปิดเผยหัวใจของกันที่ลึกซึ้งว่าคุณรู้สึกถึงเขาได้ ความรู้สึกที่สัมผัสถึงกันได้ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนกับคนที่คุณรู้จักมาเนิ่นนานแล้ว บางครั้งบางทีความคิดที่ หนักหนาสาหัสแบบนี้นะคะ เหมือนคุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้เลย คิดถึงเขาตลอดเวลาเลย แล้วสับสนด้วยว่าเป็นอะไร ฉันเป็นอะไร ทำไมถึงคิดถึงคนคนนี้มากขนาดนี้นะ ทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกันไม่นาน และตัวเขาก็มีแต่ปัญหาเยอะแยะรุงรังเต็มไปหมดนะคะ Eight of Swords อยากบอกอะไรค่ะหนึ่งดาบ Strength ไพ่ของชาวสิงห์ลัคนาราศีสิงห์เป็นคนรักที่มั่นคง มีความมั่นคง คนคนนี้เวลารักใครแล้วรักจริงนะคะ จริงใจชัดเจน ไพ่ The Star ไพ่ The Star เป็นไพ่ของชาวกุม เป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรืออาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีคนติดตามเยอะๆ หลักๆเลยคือหน้าตาดีเลยแหละนะ แล้วชาวสิงห์เนี่ย เขาจะเป็นลักษณะของคนที่ต้องการความสนใจ ชอบให้คนรักสนอกสนใจเขามากๆนะคะนะ The World คนทางไกล โลกออนไลน์ การสื่อสารผ่านโลกโซเชียลมีเดีย คุณรู้จักกัน ทางไกลเนี่ย รักทางไกลนะคะเนี่ย The World นะ รักทางไกลหัวใจต้องแข็งแรงนะคะ The Magician อยากบอกอะไรคะ The Magician คนคนนี้เขาดูจะเหมือนเป็นคนกะล่อนนิดๆนะนะคะ เข้ามาในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะเชื่อใจเนี่ย บางครั้งบางทีนะ คุณรู้สึกว่าทำไมคนคนนี้เขาดูมีศักยภาพ มี potential มีความฉลาดเฉลียว มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ทำไมดูเพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง แต่จึงมีปัญหาทั้งเรื่องการเงิน เขากุ๊กกูหรือเปล่า แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะเอาเขาออกจากหัวได้เลยนะ จริงๆนะ The Moon เนี่ยนะคะ ความคิดถึง ความคะนึงหาโหยหา แบบจมดิ่งเลยนะนะ เนี่ย มีการช่วยเหลือกันแน่นอน ชาวพิจิก คุณช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ แต่ใจคุณถามว่าระแวงไหม ก็มี ก็มีแหละค่ะ เพราะว่าความไม่ชัดเจนเนี่ยต่างๆนะ Seven of Swords High Priestess และ The Moon เนี่ยนะคะ แต่คุณใช้ หัวใจอ่ะ คุณใช้จิตวิญญาณ คุณใช้ความรู้สึก คุณฟัง Higher Self ของคุณ คุณอยากจะช่วยเขานะคะ พลังงาน Page of Pentacles มากับ Knight of Pentacles จากเด็กถือเหรียญเป็นอัศวินถือเหรียญ การเงินเขาดีขึ้นเมื่อพบกับคุณ นะ รวมถึงความรักด้วยนะคะ จากนิดๆหน่อยๆ แล้วเพิ่มขึ้น ค่อยๆเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกัน คุณมีความรักที่ดีเมื่อไหร่ การเงินคุณก็จะดีขึ้นเมื่อนั้น เป็นเหมือนกันค่ะ มีความเชื่อมโยงกันนะคะ เป็นคู่บุญคู่อุปถัมภ์กันเนี่ย รับรองเลยชาวพิจิกช่วยการเงินคนรักแน่นอนเนี่ยนะคะ ไพ่แบบนี้เนี่ย Page of Pentacles อยากบอกอะไร เด็กถือเหรียญ ความรักที่เพิ่งก่อตัวขึ้นนะคะ คนที่ทำให้คุณคิดมาก เครียดและนอนไม่หลับกุ้มใจ คนทางไกลบอกจะมาหา ตั้งใจจะมาหามาเริ่มต้นใช้ชีวิตด้วยกันนะ แต่ว่ามีในเรื่องของการเงินอยู่ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ ตัวคุณก็ช่วยเขาเต็มที่ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าเขามีอะไรปิดบังคุณอยู่นั่นแหละนะ เนี่ย เจ็ดดาบเนี่ยนะคะ เจ็ดดาบอยากบอกอะไรคะ เก้าเหรียญ คุณเป็นคนที่เพียบพร้อม คุณเป็นคนที่ perfect เขาต้องเคยบอกคุณนะ คุณคือคนที่ดีที่สุดที่เขาเคยพบเจอนะคะ ตัวเขาเนาะอาจจะทำให้คุณผิดหวังเจ็บช้ำเสียใจ หรือใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะคะ มีปมในอดีตที่เจ็บช้ำมามากมาย หรือมีปม ไม่มากมายหรอกเรื่องเดียวนี่แหละที่ทำให้คนคนนี้ move on ไม่ได้ ยึดติดอยู่กับอดีต จมปลักอยู่กับ ช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้วอ่ะไม่ไม่ move on สักทีเนี่ยนะคะเห็นไหมราชาเหรียญจริงๆแล้วคนคนนี้เนี่ยเวลารักใครแล้วรักมั่นคงรักจริงมากๆนะคะมีในเรื่องของอดีตที่เจ็บช้ำเสียใจนะเขารู้นะคะว่าตอนเนี้ยถึงคุณจะยังโสดถึงเขาจะยังไม่ได้ให้คอมมิชเมนต์กับคุณแต่ราชาเหรียญเขามั่นคงกับคุณนะคนคนนี้เวลารักใครแล้วมั่นคงมากนะคะต่อให้คุณจะยังไม่มีคอมมิชเมนต์แหละยังไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนว่าเป็นอะไรกันเนี่ยแต่จิตใจของคนรักของคุณเขามั่นคงมากเลยนะเหมือนเขาอยากจะค่อยๆคุยกันไปก่อนยังไม่อยากเปิดตัวยังไม่อยากเออกระเลิกยังไม่อยากจะ grand opening อ่ะนะอาจจะเป็นความรักที่ คบกันรู้กันรักกันอยู่สองคนนะแบบเป็นเช่นนั้นนะคะเขากลัวเขากลัวอกหักกลัวเจ็บช้ำนะคะห้าเหรียญอยากบอกอะไรคะไพ่ห้าเหรียญ The Hermit ไพ่ของชาวกันลัคนาราศีกันนะคนคนนี้เป็นลักษณะของคนที่ introvert บางครั้งบางทีนะคะเวลาที่ไม่มี ไม่มีปัจจัยไม่มีเงินใช้จ่ายก็จะเงียบนิ่งไปดูเหมือนคนที่เอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเขาลำบากอยู่จริงๆนะบางครั้งเขาก็ไม่อยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะเนี่ยห้าเหรียญกับ The Hermit เนี่ยเนาะเวลา ลำบากขัดสนเนี่ยนะคะไม่มีจะกินเนี่ยนะก็ใช้ความเงียบนั่นแหละนะอยู่กับความเงียบนะคะปลงปลงกับชีวิตค่ะนะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมากนะเป็นคนที่มี hyper มีความกระตือรือร้นมี passion ในการทำงานนะคะอาจจะไม่ได้ทำงานอย่างเดียวด้วยนะทำงานหลายอย่างเลยนะคะทำหลายสิ่งหลายอย่าง The High Priestess อยากบอกอะไรคะ The High Priestess โอ้โห Nine of Wands ในตอนนี้พลังงานตัวเขาเนี่ยรู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ไม่ใช่เบื่อคุณนะแต่เบื่อสถานการณ์ของตัวเขาเองนั่นแหละนะคะว่าเมื่อไหร่จะหลุดพ้นจากตรงนี้สักทีการเงินที่รอคอยอยู่นี่เจ็ดเหรียญรอคอยการเก็บเกี่ยวอ้าวสิบเหรียญ อ้าวจริงๆตัวเขาเป็นคนที่มี มีทรัพย์นะคะเนี่ยไม่ใช่ไม่มี ไพ่สิบเหรียญออกมาต่อกับไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญคือการรอคอยผลผลิตรอคอยการเก็บเกี่ยวรอสิ่งที่ได้ลงทุนไปสิ่งที่ได้ทำไปแล้วเป็นสิบเหรียญเลยแปลว่าจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยน่าจะมีในเรื่องของการรอคอยการเงินคืนกลับอ่ะแบบนี้นะคะนะ หนึ่งเหรียญอยากบอกอะไรการเริ่มต้นชีวิตใหม่เงินก้อนใหญ่นะคะสินทรัพย์ก้อนโตหนึ่งเหรียญ The Wheel of Fortune และนี่เป็นเรื่องของโชคชะตา นะคะโชคชะตา บังคับให้เขาต้องอยู่ในจุดนี้โชคชะตาทำให้เขามาอยู่ในจุดที่ต้องรอคอยนะอยู่ในจุดที่ขาดแคลนขัดสนแล้วได้มาพบมาเจอกันกับคุณเนี่ยไงสองถ้วยเห็นไหมคะ ไพ่ของ Soul Connection นะเนี่ยนะสามเหรียญการเตรียมตัวสร้างครอบครัวใช่เลยค่ะ นะเขาเรียกว่า ไม่มีบททดสอบก็ไม่รู้ใจตัวเองไม่รู้ว่าใครกันแน่คือของแท้ไม่รู้เลยว่าอันไหนคือเพชรอันไหนคือกรวดอะไรแบบนี้ก็ได้นะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตมาแบบ มีความสุขสนุกสนานมาตลอดด้วยความที่เขาเคยเจ็บปวดเสียใจเรื่องในอดีตเนาะเขาอาจจะอยู่ในจุดที่เขาไม่ได้ต้องการจะมีความรักอะไรหรืออยากจะพิสูจน์ทดสอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่จู่ๆแล้วเกิดปัญหาการเงินขึ้นมาเนี่ยทำให้เขาต้องรอคอยโชคชะตานี่แหละค่ะที่ทำให้คุณกับเขามาเจอกันแล้วดูซิว่า คนไหนคือตัวจริงใครคือของแท้แบบนี้น่ะทำให้เขาได้เห็นนะคะนะเป็น soul connection นะคะมีการเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณนะสองถ้วยนะคะ สามไม้เท้าอยากบอกอะไรค่ะสามไม้เท้าคนทางไกลรอคอยการสื่อสารรอคอยการเดินทางในตอนนี้คนคนนี้โฟกัสอยู่กับเรื่องทำงานหาเงินหนักมากนะคะตั้งใจทำงานหาเงินสถานการณ์ของอีกฝั่งหนึ่งรู้สึกเหมือนตัวเองถูกบล็อกอยู่ อีกคนหนึ่งนะหาเงินได้อีกคนหนึ่งทำอะไรไม่ได้เลยนะถ้าเป็นตัวคุณหาเงินได้นะคะก็เป็นคนรักของคุณนั่นแหละที่เขาทำอะไรไม่ได้เลยอะไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะทำนะแต่เหมือนกับสถานการณ์ที่เขาจะต้องอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนรออยู่ตรงนี้รออยู่กลางทางนี่เดี๋ยวพอคุณใกล้ถึงเส้นชัยเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ไปเจอกันตรงนั้นเช่นนั้นค่ะอืมเหมือนเขาทำอะไรไปก็ไม่ไม่มีผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะสถานการณ์ฝั่งหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกว่า อาจจะขยับตัวไปไหนไม่ได้ทำได้แต่ว่าไม่ได้ผลตอบแทนอย่างที่ปรารถนานะคะยังไม่ถึงเวลาไงนะคะยังไม่ถึงเวลาที่ถูกต้องเหมือนถูกจำกัดไว้โดยโชคชะตานะคะอีกคนหนึ่งทำได้อีกคนหนึ่งทำไม่ได้ดูดิ เลยเป็นพลังงานของการ อุปถัมภ์ค้ำชูเกื้อกูลกันนะคะห้าถ้วยอยากบอกอะไรในตอนนี้เขาน้อยใจค่ะน้อยใจเรื่องอะไรโอ้แปดไม้เท้าการพูดคุยสื่อสารคุณอาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยกับเขานะคุณอาจจะเวลาเอาเวลาไปโฟกัสกับเรื่องงานแล้วพูดกันน้อยลงนะคะในขณะที่เขาก็พยายามอยู่เนี่ยเจ็ดไม้เท้าเขาพยายามที่จะสื่อสารกับคุณพยายามที่จะส่งข้อความหาคุณนะคะสามถ้วยอยากให้คุณรู้ว่าเขาต้องการที่จะกลับมาหาคุณอยากที่จะมาเจอมาพบเจอกับคุณสามถ้วยคืองานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองหรือการ reunion เขากำลังพยายามอยู่ค่ะเขากำลังพยายามไพ่กำลังจะบอกว่าให้คุณเชื่อเขานะแปดไม้เท้ากับเจ็ดไม้เท้าเนี่ยการสื่อสารและความพยายามเขาพยายามอย่างมากเลยที่จะพูดคุยกับคุณเขาพยายามอย่างมากเลยที่จะเข้าเข้าหาคุณพยายามอย่างมากที่จะทำให้คุณรู้ว่า เขาก็กำลังพยายามอะทำให้คุณเห็นนะคะพยายามให้คุณเห็นว่าเขากำลังพยายามอะเช่นนั้นนะใต้สำรับเห็นไหม in love with เขารักคุณนะคะอืม คนคนนี้เป็นโสดนะ เนี่ย Nine of Cups เนี่ยนะคะเขาก็เป็นโสดเขาก็ไม่ได้มีใครแล้วดูสิใต้ของใต้สำรับ Queen of Pentacles ออกมากับ King of Pentacles คุณทั้งคู่เป็นคู่กันเป็นคู่เกื้อกูลกันโดยแท้เลยนะคะราชินีเหรียญกับ King เหรียญเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเงินทองแน่นอนเป็นคู่ที่จะต้องมาเกื้อกูลกันถ้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะมีการเงินที่ดีจะช่วยเหลืออีกฝั่งหนึ่งได้แล้วเมื่อสถานการณ์อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะขยับไปไหนได้อีกฝั่งหนึ่งนะคะชีวิตจะดีในเรื่องของการเงินแล้วก็ถ้าได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมและได้มาอยู่ครองคู่กันเมื่อไหร่นะรับรองเลยนะคะสิบเหรียญเนี่ยการสร้างครอบครัวครอบครัวที่มั่นคงอนาคตที่ดีมาแน่ๆนะคะแล้วนี่ค่ะคือบททดสอบกลลวงของโชคชะตา นะคะ เพื่อทำให้คุณได้รู้ว่าเนี่ย the world โลกทางไกลไกลห่างกันแค่ไหนอุปสรรคมากมายเท่าไหร่ คุณทั้งคู่ก็ยังที่จะไม่ปล่อยมือกัน ยังเลือกที่จะอยู่เคียงข้างกันไป และเป็นเช่นนี้ค่ะ เป็นรักที่ดีรักที่ประเสริฐงดงามนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่หน่อย คำแนะนำจากไพ่ถึงชาวพิจิกค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวพิจิก Open yourself to others เปิดตัวเองให้กับผู้อื่น นี่คือวิธีที่คุณจะสร้างมิตรภาพใหม่ๆ และดึงดูดความสัมพันธ์แห่งความรัก Soulmate ใช่แล้ว คนคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณนั้นศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแหละค่ะ คนที่คุณคบคุยอยู่ตอนนี้เนี่ย ลักษณะเช่นนี้เนี่ยคือเนื้อคู่ของคุณ Law of Attraction กฎแห่งแรงดึงดูด คุณได้สร้างความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาแล้ว ทุกสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์นี้จะเป็นของคุณในไม่ช้า Letting go การปล่อยวาง หากมีใครนะคะทำให้คุณสับสนมากกว่าสบายใจ คุณจำเป็นจะต้องประเมินการเข้าถึงเขาของคุณอีกครั้งหนึ่ง ประเมินการที่ตัวเขานะคะที่จะเข้าถึงคุณได้ เช่นนั้นนะคะ ว่าเขาจะอยู่ในจุดไหน บางครั้งบางทีเขาอาจจะทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ ก็ให้คุณนั้นลองดูซิว่าควรจะมีขอบเขตกับเขาหรือเปล่าในการช่วยเหลือต่างๆ Free yourself ปลดปล่อยตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ประสบความสำเร็จค่ะ นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดอะไรก็เกิดไปแบบนั้นอะนะ ปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายอย่างเป็นธรรมชาติและ engagement ค่ะใต้สำรับ การมั่นหมาย ชีวิตรักของคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ระดับที่ผูกพันขึ้นไปในไม่อีกกี่เดือนข้างหน้าแล้วนะคะ ในไม่ช้านี้แล้วนะคะก็ขอให้คุณอดทนอดใจรออีกนิดนึงอึดใจเดียวนะคะ ชาวพิจิก ไหนๆก็ต่อสู้กันมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ขอให้คุณนั้นคงความน่ารักแล้วก็ความมองโลกในแง่ดีแบบนี้เอาไว้นะคะ เพราะพลังงานชาวพิจิกเนี่ยเป็นพลังงานของผู้ที่เป็นที่รักนะ คนรักของคุณเนี่ยเขาก็รักคุณนะคะ อย่างไรแล้วนะคะ ต่างคนก็อาจจะต้องมีเส้นทางของตัวเอง มีภารกิจที่จะต้องทำให้สำเร็จนะ ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในชีวิตนะคะเนี่ย grounding stability นะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กันและกันไป love call การสื่อสารกันด้วยปิยวาจานะคะ ให้กำลังใจกันนะ เลียก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ตรงใช่นะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นไปตามหน้าไพ่เลย คือสุดท้ายปลายทางคุณก็ได้เป็นที่รักนะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ ในคอมเมนต์ได้เนาะ โอเคนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้ค่ะ แล้วเรามาอัปเดตพลังงานความรักกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ